สนับสนุนโดย เบเน่พลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง
ตัดกลับมาที่ฝั่งขวาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันฮึ ฮึ เป็นยังไงล่ะเป็นเหมือนแม่หญิงกาลเกตตอนสมัยกลับชาติมาเกิดเลยเป็นยังไงล่ะ ฟาดฟาดฟาดเพราะฉะนั้นไปเร็วกว่าค่ะ ทำไมนั่นล่ะคะกิริยาหน้าหมั่นไส้ ระหว่างนายกรัฐมนตรีหญิงของสองคน คนหนึ่งเป็นพี่สาวของดิฉันชื่อว่ายิ่งย้วยคนหนึ่งเป็นน้องสาวของดิฉันชื่อว่าตุ้งติ้ง ความคอนทราสต์มันนี่มีเส้นบางๆแบ่ง แบ่งว่าระหว่างนางร้ายกับนางเอก ความนางเอกความนางเอกจะมีความแอปทักษะอ้อยนิดนึงรู้จักแอปทักษะอ้อยไหมอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ร้องไห้ <laughs> ทำไมจะต้องรังแกกันล่ะคะ <laughs> ดิฉันก็ถอยจะไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะคะ <laughs> ค่ะโอบามาเหรอคะ โอบามามา ค่ะดิฉันก็ถอยจะไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะคะ ค่ะ เรื่องน้ำท่วมเหรอคะน้ำท่วมนายกรัฐมนตรีเอาอยู่อยู่แล้วค่ะสบายใจได้ค่ะน้ำท่วมเล็กๆค่ะเอาอยู่ค่ะ ค่ะ ภาพลักษณ์ของนางนางนายกรัฐมนตรีหญิงคนก่อนนะคะจะมีความเป็นนางเอกจะมีความสะอ้อยอ้อยจะมีความหิ่งห้อยอ้อยอิ่งเล็กน้อยแล้วก็จะมีความเป็นแอปทักษะอ้อยเล็กน้อยค่ะตัดกลับมาที่ฝั่งขวาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันฮึ ฮึ เป็นยังไงล่ะเป็นเหมือนแม่หญิงกาลเกตตอนสมัยกลับชาติมาเกิดเลยเป็นยังไงล่ะอืม เป็นนางร้าย ตู่จตุพรบอกว่า นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันแตกต่างจากนายกรัฐมนตรีหญิงคนก่อนนั่นคือคนนั้นจะดูมีความน้ำตาขี้หูขี้ตาไหลแต่คนนี้มีความเป็นนางร้าย คำก็ฟาดสองคำก็ฟาดถามอะไรมาก็ฟาดฟาดฟาดเพราะฉะนั้นไปเร็วกว่าค่ะ ทำไมนั่นล่ะคะกิริยาหน้าหมั่นไส้ ถ้ากิริยาฟาดฟาดหน้าหมันไส้หน้าหมันไส้แบบนี้ต้องไปนั่งจัด TikTok เหมือนกับด็อกเตอร์มัลลิกาค่ะหน้าหมันไส้ การเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้มึงจะมาทำตัวหน้าหมันไส้ทั้งๆที่มึงไม่มีหาอะไรอยู่ในสมองอะไม่ได้หรอกนะคะ เข้าใจนะคะคุณแม่ ถ้าเราจะฟาดฟาดไฟไฟเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดนั้นถูกต้องทุกอย่างเราจะต้องมีทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ความเศรษฐศาสตร์และเราจะต้องมีความเป็นนะคะอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติสามชาติกลับมาเกิดในตัวเดียวคนเดียวเนี่ยเราต้องเก่งแล้วก็เจ๋งเบอร์นั้นเราถึงจะสามารถฟาดฟาดไฟไฟแล้วได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วถ้าเราอ่ะอายุแค่สามสิบแปดปีจริงๆก็แก่แล้วนะคะอายุสามสิบแปดนี่แก่นะบางคนเนี่ยสามสิบแปดหาผัวไม่ได้นี่ก็ถือว่าเป็นสาวเคิร์นแล้วนะเออสามสิบแปดถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากแล้วนะคะเมนก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเออ ถ้าเทียบกับคนแก่มันก็จะถือว่าเป็นเด็กแต่ถ้าเกิดเทียบกับคนวัยเดียวกันก็ถือว่าแก่แล้วค่ะ และถ้าเกิดเทียบว่ามีประสบการณ์กับคนที่ไม่มีประสบการณ์การมีลูกสองคนเท่ากับช่ำชองค่ะ การที่คนเรามีลูกสองคนได้เรียกว่าช่ำชองค่ะ ดังนั้นไม่ถือว่าเด็กค่ะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีถือว่าสามารถบริหารประเทศนี้ได้ค่ะดังนั้นประสบการณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะไม่ใช่ขี้ๆเยี่ยวๆนะคะประสบการณ์ของท่านนะคะหลับหลับตื่นตื่นตดตดกินข้าวต้มเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปผับไปผับเสร็จแล้วก็ได้ผัวได้ผัวเสร็จแล้วก็ได้ลูกประสบการณ์ดีมากมาบริหารประเทศหนึ่งประเทศใดได้เลยค่ะ เหมือนกับกัปตันค่ะกำลังจะขับเครื่องบินแต่ว่าเครื่องบินลำนั้นอีฉันคนหนึ่งที่กูไม่ขึ้นนะคะทำไมล่ะกูกลัวตกค่ะ เหมือนกับสมัครคนขับรถมาใหม่แต่คนขับรถคนนั้นไม่เคยใช้รถตู้อันผาดของกูเลยเพราะฉะนั้นขับรถไปปุ๊บกูก็กลัวไปชนกูก็จะไม่ขึ้นรถตู้ที่คนขับคนใหม่มาขับเหมือนกันค่ะ ใครอยากจะนั่งก็นั่งสิคะใครอยากจะขึ้นก็ขึ้นสิคะกูจะขายสบู่ค่ะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยนะคะไม่มีหาอะไรอยู่ในสมองเลยและการที่เราเนี่ยไม่มีประสบการณ์การทำงานหาอะไรมาเลยและการที่เราไม่ประสบความสำเร็จในการทำงานหาอะไรเลยและนอกจากไม่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเรายังเคยขายหมู่บ้านทั้งโครงการให้ไอ้ตู้เห่าที่ฟอกเงินเรายังคงถือที่ดินวัดที่ดินยายเนื่อมที่ดินธรณีสงฆ์โดยที่ไม่มีจิตสำนึกและไม่มีจริยธรรมเรายังคงนะคะถือหุ้นซึ่งหุ้นรายนั้นนะคะได้ทำให้รัฐมนตรีติดคุกไปคนสองคนเพราะว่าไม่มีการเสียภาษีจากการขายหุ้นนอกตลาดประสบการณ์เหล่านี้ประชาชนไม่ใช่ควายค่ะ